แก้วอินทร์สุธาอุทิศ เป็นมิตรกับพี่น้องทุกคน มุ่งมั่นการเรียนเพียรฝึกตน ขยันอดทนเพื่อเป็นคนเก่งดี
โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ครั้งที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ ผู้อำนวยการ นายสุนทรประชารุง รองผู้อำนวยการ นางสาวสิรินโกมลสุด จำนวนครูผู้สอน ห้าสิบสอง คน จำนวนนักเรียนแบ่งเป็น ระดับประถมวัย สองร้อยสามสิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบเก้า คน หนึ่ง การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนระดับประถมวัย ประเด็นการนิเทศที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับปรุงหลักสูตรโดยเพิ่มเนื้อหาการจัดประสบการณ์ให้เป็นปัจจุบัน มีกำหนดการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ดำเนินการบูรณาการ การสอนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ พี ไอ อี พี เอ็น สอง ระดับประถมวัย ในระดับอนุบาลสอง ถึงอนุบาลสามประเด็นการนิเทศที่ หนึ่งจุดสอง การดำเนินการโครงการ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย การทดลองจำนวน ยี่สิบ กิจกรรม ดำเนินการแล้วจำนวน เก้า กิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย อยู่ระหว่างดำเนินการ ประเด็นการนิเทศที่ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบโครงการ Project Approach ระดับประถมวัย อยู่ระหว่างการดำเนินการ ประเด็นการนิเทศที่ หนึ่งจุดสี่ การจัดการเรียนการสอนสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม โรงเรียนได้ดำเนินการนำสื่อ พี ไอ อี พี เอ็น สอง มาสอนในระดับอนุบาลสอง และอนุบาลสาม โดยบูรณาการเข้าไปในกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม สอง การนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอน ระดับขั้นพื้นฐาน ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดหนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โครงงานอาชีพ STEAM X บี ซี จี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โครงงานอาชีพ STEAM X บี ซี จี โดยมีชื่อโครงงานว่า โครงงานสบู่โฮมเมดจากน้ำมันเหลือใช้ เป็นกิจกรรมชมรม นักคิด วิทย์น้อย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีครูที่ปรึกษาโครงงานคือ นางสาวสุภาพรศรีบุรินทร์ ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดสอง โรงเรียนมีโครงการกิจกรรมต้านทุจริตศึกษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน ผลการดำเนินการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้มีการเรียนการสอนต้านทุจริตศึกษา โดยคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม บูรณาการในสาระที่สอง หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดสาม รูปแบบการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ แบบ Active Learning โดยเน้นให้นักเรียนกล้าคิด แสดงความคิดเห็น การแสดงบทบาทสมมุติ การพบเจอสิ่งต่างๆที่นักเรียนได้ไปเห็น และสามารถกลับมาเล่าสิ่งที่ได้เจอ พบเห็นเกี่ยวข้องกับวิชาประวัติศาสตร์หรือไม่ กระตุ้นให้รับรู้เรื่องราว ด้วยการสังเกต ดู ฟัง สัมผัส การเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี PowerPoint YouTube สื่อรูปภาพ การเล่นเกม นิทาน ในช่วงภาคเรียนที่หนึ่ง ได้มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนดังที่กล่าวมานี้ ตามเนื้อหาของแต่ละชั้นเรียน ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดสี่ การดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ ดำเนินโครงการการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดห้า การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี ลักษณะแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนออกแบบเอง ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดหก การขับเคลื่อนการนำผลการประเมินผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนปรับพื้นฐาน ซ่อมเสริมให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในช่วงต้นของการเปิดภาคเรียน และการจัดกิจกรรมค่ายยกผลสัมฤทธิ์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดเจ็ด การดำเนินการโครงการ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ดำเนินการแล้ว สาม กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมการทดลองความรู้สึก สอง กิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน สาม กิจกรรมลายนิ้วมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ดำเนินการแล้ว สอง กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมการสร้างเรือ สอง กิจกรรมภาพสะท้อน ประเด็นการนิเทศที่ สองจุดแปด การจัดการศึกษาเรียนรวม โรงเรียนมีการจัดทำแผน ไอ อี พี จำนวน ห้าสิบสอง คน มีการขอสื่อ บริการและความช่วยเหลือคือ ขอรับทุนมูลนิธิคุณพุ่ม จำนวนครูผู้คัดกรอง สอง คนได้แก่ นางสาวกิตติมาไพรนอก นางสาววิภาพรประทังเว ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ครั้งที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณภาพไม่มีเพดาน มาตรฐานต้องสูงขึ้นเสมอ โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรี เขตสอง